เออแล้วทำไมเนี่ย เออ UNESCO องค์การ UNESCO ของสหประชาชาติ จึงเลือกไปเปิดสถาบัน STEM Cell STEM ไม่ใช่ STEM Cell นะ สถาบัน STEM ระหว่างประเทศเนี่ยที่เซี่ยงไฮ้มันเกิดอะไรขึ้นทำไมไม่ไปเออไปไปเปิดที่อื่นแล้วเขาทำไมเลือกเกิดเปิดไอ้สถาบันตรงนี้นะเป็นสถาบันเออเป็นสถาบันหรือว่า STEM นานาชาติเลยล่ะที่ที่ที่เซี่ยงไฮ้นี้ มันมันมีอะไรที่ลึกซึ้งกว่านั้น เรามาคุยกันลึกๆครับกับอาจารย์สมภพ มานะรังสรรค์อาจารย์สมภพครับ
อ๋อครับก็ปัจจุบันนี้เราก็จะเห็นนะฮะว่าทิศทางการเปิดเกมรุก ว่าด้วยการพัฒนาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีของของจีนเนี่ยมันตรงข้ามกับสหรัฐอเมริกาเลยในขณะนี้นะ
โอ้ ครับ
ก็ก็เรียกได้เลยว่าทำให้จีนเนี่ยมีโอกาสที่จะ พังอาจขึ้นมาสู่เวทีโลกว่าด้วยการเป็นผู้นำด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเนี่ยก็จะมีเพิ่มมากขึ้นนะสิ่งที่มันทำบนชาติระหว่างอเมริกากับจีนขณะนี้คืออะไรครับคุณนยครับ
ใช่ครับ
อย่างล่าสุดเนี่ยนะครับนะเป็นไงครับ อ่านอกจากการห้ามขอวีซ่าของหลายๆชาติเข้าไปเรียนต่อในสาขาสเต็มในสหรัฐอเมริกาโดยโดยการนำของประธานาธิบดีทรัมป์แล้วนะครับเป็นไงครับต่อมาก็ตามด้วยไอ้วีซ่า เอช วัน อ่า เอช วัน บี นะฮะ
เอช วัน บีเออคิดแพงเลย
ต้องการนำเอาคนในสาขาที่ขาดแคลนทางวิชาชีพเนี่ยนะครับเข้าไปทำงานในสหรัฐอเมริกาใช่ไหมฮะทรัมป์ล่าสุดก็ประกาศเก็บ ค่าวีซ่าเนี่ยหนึ่งแสนเหรียญใช่ไหมครับนะอย่างอย่างที่เรารับรู้กันและล่าสุดครับตามมาติดๆเลยคืออะไรครับ
ครับ อะไรครับ
ก็คือสั่งให้บรรดามหาลัยชั้นนำด้านเทคโนโลยีของของสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะร่วมสิบมหาลัยนะไม่ว่าจะเป็น เอ็ม ไอ ที ก็ดี ดัชเมาส์ก็ดีอะไรก็ดีพวกนี้นะครับนะเป็นไงครับ
ครับ
ก็บอกคุณจะมีนักศึกษาต่างชาติเรียนได้ไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนนักศึกษารวมครับ
โอ้
นะอ่านี่คือคำประกาศใหม่นะ
ครับ
และอันเนี้ยนะครับเรียกได้ว่าเป็นการกระทำที่ตรงกันข้ามกับสิ่งที่จีนทำนะ
อืม
พอสิ่งที่จีนทำนะครับก็ ล่าสุดก็คืออ่าองค์การ UNESCO เนี่ยครับของของ ยู เอ็น เนี่ยแหละครับนะ
ครับ
ซึ่งเป็นองค์การพัฒนาการศึกษาของสำคัญของของระดับโลกเนี่ยนะ
วิทยาศาสตร์นะครับ
ก็ได้ไปสั่งตั้งอะไรครับ สั่งตั้ง global นะครับ STEM Institute นะ STEM ก็ย่อครับมาจากว่า Science Technology เอ่อ Engineering Mathematics นะอ่าที่เซี่ยงไฮ้นะจริงๆแล้ว
ครับ
UNESCO มีโครงการตั้งในศูนย์แบบนี้มาแล้วหลายแห่งนะครับนะอ่านะครับเขาเรียกว่าเป็นโครงการตั้ง UNESCO Category One Hub อ่านะครับในโลกนี้นะฮะนะอ่าฉะนั้นไอ้ STEM Global STEM Institute เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของไอ้ไอ้ไอ้ Hub แบบนี้นะครับนะซึ่งเป็นแหล่งที่สิบที่
ครับ
UNESCO เนี่ยอ่าได้ไปจัดตั้งอ่าเป็นผู้นำในการจัดตั้งทั่วโลกนะฮะ แต่การถามคือว่าทำไมเขาจึงมาเลือกเซี่ยงไฮ้นะฮะ
เออ
ก็เพราะอะไรครับ เพราะว่าเซี่ยงไฮ้เนี่ยมันก็คือ ฮับทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีที่สำคัญนะฮะนะครับ ของจีนเนี่ยนะครับนอกเหนือจากหลายๆแห่งเพราะของจีนเนี่ยมันไม่ได้มีเฉพาะบางแห่งเหมือน เหมือนของหลายๆประเทศนะของเขาเนี่ยกระจายกระจายอยู่รอบประเทศทั่วทั้งประเทศเลยนะฮะไม่รู้กี่แห่งหลักๆแหล่งๆที่เรารู้จักกันดีก็มีที่เซินเจิ้นใช่ไหมครับนะเซินเจิ้นก็ถือว่าเป็นซิลิคอนแวลลีย์ของจีนใช่ไหมฮะนะครับ
ครับ ครับ
แล้วมันไม่ใช่แค่เซินเจิ้นนะครับที่อยู่ทางภาคใต้นะครับนะนะทางภาคเหนือก็จะมีไอ้กวงอ่ากวงอ่าจงกวนชุนนะที่อยู่ใกล้ๆปักกิ่งนะครับอันนี้ก็เป็น hub สำคัญของจีนทางด้านการพัฒนาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีทางด้านภาคเหนือนะฮะแต่ว่าที่ยิ่งใหญ่มากก็คือภาคตะวันออกนะครับ ที่ UNESCO ไปไปเป็นเป็นผู้ริเริ่มในการจัดตั้งไอ้ Global STEM Institute นั่นเองเซี่ยงไฮ้มันสำคัญยังไงครับคุณนุ้ยครับเพราะแต่ไหนแต่ไรมาคนพูดถึงเซี่ยงไฮ้ก็มักว่าพูดถึงว่าความเป็นศูนย์กลางการเงินของของจีนใช่ไหมครับศูนย์กลางโลจิสติกส์เป็นท่าเรือที่ใหญ่ที่สุดในโลกของจีนของของใหญ่ที่สุดของจีนและใหญ่ที่สุดของโลกด้วยใช่ไหมครับ
สำคัญยังไงครับ ครับ ครับ
แล้วที่เซี่ยงไฮ้มีมันยังมีบทบาทอะไรด้วยครับคุณนุ้ยครับ
บทบาทอะไรครับที่สำคัญตัวนี้
ก็บทบาททางด้านของ innovation ไง
โอ
นะ
้
ทำไมสำคัญครับเพราะเซี่ยงไฮ้นอกจากตัวเซี่ยงไฮ้เองที่ส่งเสริม innovation มายาวนานมีมหาลัยดังๆนะครับเช่นมหาลัย นะครับเซี่ยงไฮ้เจียวทงนะครับนะหรือว่าเอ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 าฟู่ตั้นยูสมหาลัยฟู่ตั้นนะนะครับ
ตัน ครับ
แล้วก็อีกหลายๆแห่งแล้วเนี่ยครับ เซี่ยงไฮ้ก็ยังตั้งอยู่กับ แหล่งที่มัน เต็มไปด้วย การเป็น ศูนย์กลางสำคัญในการพัฒนาเรื่อง อาร์ แอนด์ ดี ของจีนใหญ่ตัวอย่างเช่นเลยครับ
อืม
อยู่ใกล้กับ เจ้อเจียงนะเจ้อเจียงซึ่งมีหางโจวเนี่ยเป็น เป็นเป็นเป็น
เมืองเอก
เมืองหลักเมืองหลักใช่ไหมครับแล้วก็อย่างที่เรารู้ดีว่าโอ้โหเจ้อเจียงเนี่ยมันบ่มเพาะ อะไรขึ้นมาได้บ้างครับในเรื่องของเทคโนโลยีระดับโลกนี่นะครับบ่มเพาะอะไรบ้างครับคุณคุณครับ
อะไรครับ
เจ้อเจียงนี่นะนะ เจ้อเจียงก็ไปบ่มเพาะอาลีบาบาไงนะเพราะว่า
อืม
แจ็คหม่าเนี่ยไปใช้ ใช้ไอ้หางโจวนี่แหละครับเป็นศูนย์กลางเลยครับเป็นเรียกว่าเป็นเป็นเป็นที่ตั้งของไอ้ headquarter ของอาลีบาบาในในประเทศจีนนะซึ่งอาลีบาบาตอนนี้ยิ่งใหญ่ยังไงก็อย่างที่เรารับรู้กันอยู่และเจ้อเจียงหรือว่าไอ้หางโจวเนี่ยก็ยังเป็นแหล่งกำเนิดของ DeepSeek ไงนะนะ
อืม
นะครับเพราะว่าบรรดาบรรดาสตาร์ทอัพเนี่ยเขามารวมตัวกันแล้วก็ช่วยกันพัฒนาไอ้ low cost นะครับแพลตฟอร์มอย่าง DeepSeek ขึ้นมาซึ่งก็เคยเข่าเขย่าตลาดของ ChatGPT อย่างหนักใช่ไหมครับนะ
ครับ
ในในช่วงก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับนะครับครับยังไงฮะและฉะนั้นจึงไม่น่าแปลกใจนะเขาก็มีมณฑลเจ้อเจียงซึ่งมีหางโจวเป็นศูนย์กลางเนี่ยก็เรียกได้เลยว่าเป็นตักกศิลาทางด้าน อาร์ แอนด์ ดี ของจีนเลยนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เกี่ยวพันกับเรื่อง เอ ไอ เกี่ยวพันเรื่องของ Information Technology และแค่นั้นไม่พอมันยังยังมีที่ไหนครับนะ เขาก็ยังมีไอ้นิคมใหญ่โตที่ซูโจวใช่ไหมครับที่เกี่ยวพันกับเรื่องของไอ้ไอ้ นะครับนิคมทางด้านอุตสาหกรรมต่างๆนะฮะแล้วก็เป็นศูนย์กลางของ
ครับ
อาร์ แอนด์ ดี ศูนย์กลางของ Innovation ด้วยซูโจวมันก็อยู่ใกล้เซี่ยงไฮ้เนี่ยไม่ไม่กี่สิบกิโลใช่ไหมฮะนะซูโจวนี่ก็ถือว่าเป็นเป็นเมืองเอกสำคัญของของ นะครับของ ม มณฑลอะไรครับคุณคุณครับ
โจก็อยู่ใกล้ๆกับกับเอ่อ
นะครับอ่าที่มีนันจิงเป็นเมืองเมืองเมืองหลักนะเมืองเมืองเมืองหลวงนะฮะนะนะนะครับ ก็ก็ฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็ซูโจวเนี่ยก็จะเป็นแหล่งสำคัญนะมีนิคมอุตสาหกรรมทั้งที่จีนตั้งเองสิงคโปร์ก็ไปตั้งด้วยตั้งแต่สมัยโอ้สมัยไม่รู้กี่สิบปีแล้วนะอ่าอย่างแล้วใช่ไหมครับนะ
นานแล้ว แรกๆเลยอ่ะ ครับ
ครับฉะนั้นเมื่อไปยี่เป็นครับมันก็เลยกลายเป็นอะไรครับนะ อ่ามันมันก็เลยอ่าก็ซูโจวก็คือส่วนสำคัญของมณฑลเจียงซูนะครับนะซึ่งมีหนันจิงอ่าหนานจิงหรือว่าหนานหนานจิงที่เรา
ครับ
ที่เราเรียกกันในภาษาอังกฤษเนี่ยนะฮะอ่าเป็นศูนย์กลางใช่ไหมครับนะฉะนั้นมันจึงไม่น่าแปลกใจว่าทำไมมันจึงกลายเป็น อาร์ แอนด์ ดี Hub ที่สำคัญของจีนและทำไมเซี่ยงไฮ้จึงไปตัดสินใจจัดตั้งไอ้อ่าทำไม UNESCO จึงตัดสินใจไปจัดตั้งไอ้ Global STEM อ่าอ่า Institute ที่นี่นะฮะ และข้อสำคัญคืออะไรครับ สิ่งที่ สิ่งที่จีนทำตรงกันข้ามกับอเมริกาล่าสุดก็คืออะไรครับคุณดูครับที่ตามมาติดๆเลยนะครับเป็นไล่เลี่ยกับที่มีข่าวการเปิดตัวของไอ้ Global STEM Institute ที่เซี่ยงไฮ้นี่นะฮะ
ครับ
ก็อะไรครับ ก็คือนโยบายให้ K Visa แก่คนทั่วโลกไง
อ๋อ
นะครับ K Visa เนี่ยคุณจะจำง่ายๆเลยก็คือการชักชวนให้นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกเนี่ยไปทำงานในจีน นะครับอันนี้ตรงกันข้ามกับนโยบาย H H เอช
อ๋อครับ
วัน บี ของของทรัมป์นะฮะ
ไม่
นะครับ
ครับ
เอช วัน บี ของทรัมป์ดูว่าการออกคำสั่งไม่ให้มหาวิทยาลัยชั้นนำของอเมริกาเนี่ยรับนักศึกษาต่างชาติเกินกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของนักศึกษารวมเนี่ยนะฮะนะครับซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นนโยบายชาตินิยมทางท่านเทคโนโลยีทั้งสิ้นนะเป็นเขาเรียกว่าเป็น technological nationalism นะที่ทรัมป์กำลังรณรงค์อยู่อย่างมากในขณะนี้ใช่ไหมครับเพื่อหวังให้นะครับหวังให้อุตสาหกรรมเนี่ยมันนะครับมัน localization อ่าแล้วก็สร้างประโยชน์ให้แก่การจ้างงานหรือว่าการทำงานหรือว่า ผลประโยชน์ด้านต่างๆให้แก่คนอเมริกันนะให้เพิ่มมากขึ้นใช่ไหมครับไอ้คนชาติอื่นต่างๆแม้แต่ชาติที่เคยช่วยสร้าง บริษัทไฮเทคต่างๆของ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 อเมริกาขึ้นมาเขาก็ไม่แคร์คุณแล้วนะฮะอ่าอย่างกรณีของบิลเกตเนี่ยเขาเคยพูดถึง เรื่องการที่เขาเริ่มก่อร่างสร้างตัวเนี่ยเขาพูดถึง อะไรครับคุณนุ้ยครับที่เขาให้ออกมาสัมภาษณ์มาเลยเนี่ยไม่กี่วันก่อนนี่นะฮะ
ครับ
บิลเกตให้สัมภาษณ์ว่าไงครับทำไมเขาจึงทำให้ไมโครซอฟท์ยิ่งใหญ่อย่างอย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ได้นะครับนะเขาทำไงครับ
ครับ ไงครับ
ก็บอกเนี่ย Microsoft เนี่ยจะไม่สามารถแจ้งเกิดได้อย่างสง่างามและตั้งหลักได้เลยถ้าไม่ได้มีอะไรครับ
ถ้าไม่มีจีนนะ
มี หัวสมองจาก ไอ ไอ ที สิบห้า คน มาทำงานให้แก่ Microsoft ในช่วงในช่วงที่ มีการก่อสร้าง ก่อก่อร่างสร้างตัวใหม่ๆนะครับ
ครับ
ไอ ไอ ที ก็คือ Indian Institute of Technology นะเรียกได้เลยว่าในโลกนี้นอกจาก เอ็ม ไอ ที แล้วก็มี เอ็ม ไอ ที ที่อยู่ในสหรัฐอเมริกาแล้วเนี่ยก็มี ไอ ไอ ที นี่แหละที่โด่งดังมากเพราะว่ามีสาขาต้องยี่สิบกว่าแห่งในอินเดียนะครับรับนักศึกษาสาขา engineer และก็ที่เกี่ยวข้องเนี่ยปีนึงเข้าไปศึกษาต่อประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คนนะฮะแล้วก็กลายเป็นแหล่งซัพพลายเออร์สำคัญให้แก่ talent ให้แก่บรรดาบุคลากรชั้นนำทางด้านเทคโนโลยีให้แก่ให้แก่ให้แก่ซิลิคอนแวลลีย์นะครับนะแต่ว่าตอนนี้เป็นไงครับตอนนี้เขาบอกว่าคุณ คุณคุณพยายามลดทอนเงินมานะฉันไม่ต้องการคุณอีกแล้วนะอันนี้หมายถึงทรัมป์นะฮะทรัมป์และทีมงานนะฮะแต่ว่าจีนเขาตั้งไอ้ K Visa ขึ้นมาครับ กวักมือเลยครับ ไอ้ เอช วัน บี Visa ที่ที่ สหรัฐอเมริกาออกให้แก่ต่างชาติที่มีความเชี่ยวชาญสูงนะฮะเป็นสาขาหายากนี่นะครับนะ ที่อเมริกาขาดแคลนเนี่ยปีหนึ่งก็เคยออกให้ประมาณสัก แปดหมื่นห้าพัน วีซ่าหรือว่า แปดหมื่นห้าพัน คนก็ถือว่าเยอะนะนะซึ่งไอโครงการนี้มันเริ่มมาตั้งแต่สมัยสองเริ่ม สองจี ใหม่ๆในสมัยบิลคลินตันนะฮะประมาณสักปีพันเก้าหนึ่งเก้าเก้าสามแถวนี้นะฮะเขาก็เริ่มโครงการไอ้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 นะครับอ่าเก้าศูนย์เก้าสามตรงนี้นะฮะนะครับเริ่มโครงการไอ้ไอ้ไอ้ เอช วัน บี นะครับแล้วก็ใช้ต่อเนื่องกันมานะครับและส่วนใหญ่ก็อ่าหกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก็จะเป็นจะเป็นคนมาจากอินเดียใช่ไหมครับนะ
ครับ
แต่ที่เข้าไปในโครงข่ายนี้นะฮะ
คนคนไทยก็มีเยอะฮะเป็นแพทย์เป็นพยาบาลเลยเนี่ยไปได้ได้
นะครับ ก็มันทุกสาขาสาขาการเงินด้วยอะไรต่างๆด้วยเยอะแยะเลยนะครับ
โควต้าวีซ่าเนี้ย
เอชวันบี
ครับ
นี่นะนะครับ
ครับ
แม้แต่ Walmart ก็มีใช่ไหมครับนะ
ครับ
ครับดังนั้นเป็นไงฮะ Amazon เนี่ยใช้ เอช วัน บี เนี่ยมากที่สุดในในสหรัฐอเมริกาเลยใช่ไหมฮะ
เยอะ ครับ
Microsoft ก็ดีนะครับแม้แต่ Meta Facebook อะไรทั้งหลายนี่นะ
ครับ
นะครับและตอนนี้จีนเนี่ยครับจีนทำในสิ่งที่อเมริกาเคยทำและสิ่งที่อเมริกาเคยทำอเมริกายิ่งใหญ่ทางด้านการเป็นศูนย์กลางเทคโนโลยีโลกอยู่แล้วก็คือ ส่งเสริมให้ออก K Visa ครับนะฮะ ก็คือเลยครับคุณไม่จำเป็นว่าไอ้ เอช วัน บี เนี่ยเวลาคุณจะรับคนเข้ามาเนี่ยมันต้องมีบริษัทในอเมริกานี่แสดงความจำนงก่อนนะว่าต้องการคนคนสาขานี้คนสมัครแบบนี้และให้คุณสมัครเข้ามาแล้วก็ก็ค่อยสกรีนเอาใช่ไหมฮะแต่ของจีนบอกว่าไม่ต้องครับ
เซ็นรับรอง
คุณไม่จำเป็นว่าจะต้องมีหน่วยอ่ามีบริษัทในในจีนนะฮะเป็นเป็นคนที่อ่าอ่าเป็นคนที่แสดงความจำนงว่าว่าต้องการให้จีนเนี่ยออกวีซ่าให้แก่บุคลากรที่ขาดแคลนเหล่านี้นะฮะ ถ้าคุณมีคุณสมบัติครบถ้วนแล้วไปครับในในสาขา STEM โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะ
ครับ
คุณจะสามารถสมัครได้เลย นะครับ
โอ้
สมัครเข้าไปในจีนเลยนะครับแล้วจีนเขาก็จะพิจารณาดูแล้วเขาจะเลือกคุณเข้าไปนะ เข้าไปเลยครับเข้าไปทำงานทั้งในบริษัทของภาคภาครัฐด้วยภาคอ่าภาคเอกชนแล้วก็รัฐวิสาหกิจด้วยนะครับอ่าฉะนั้นจีนเนี่ยเขาบอกว่าคุณสมัครเข้ามาเลยถ้าคุณมีสมัครครบถ้วนแล้วเนี่ย เขาจีนก็ยินดีพร้อมที่จะรับคุณเข้ามาทำงานนะครับเป็นไงฮะอันนี้ผมคิดว่าโอ้โหจะเป็นโครงการที่เป็นไงครับ ที่สั่นสะเทือนนะครับเอ่อ นะครับไอ้ซิลิคอนวัลเลย์ไม่ใช่น้อยนะคนแต่นะเพราะว่าขณะนี้ซิลิคอนวัลเลย์ก็ดูมันถึงว่าฟองสบู่มันก็นะครับดูแล้วเนี่ยนะครับฟองสบู่ใน NASDAQ มันก็ค่อนข้างจะเป็นที่น่าเป็นห่วงอ่าอย่างล่าสุดนะครับนะนะครับอ่าเจฟเบซอสของ Amazon ก็ออกมาเตือนว่าไงครับ ก็บอกว่า NVIDIA อย่างเดียวนี่นะครับเป็นไงฮะ แค่ห้าปีที่ผ่านมาหุ้นของ NVIDIA ขึ้นไปกี่เปอร์เซ็นต์ครับคุณนุ้ยครับ
กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ด้วยความยิ่งใหญ่ของสหรัฐอเมริกาที่เคยเป็นศูนย์กลางของไอ
จีน
อาร์ แอนด์ ดี โลกและตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่นะฮะและก่อนที่จะเริ่มถูก บ่อนเซาะทำลายนะครับหรือว่าถูกทำให้เสื่อมสภาพไปเรื่อยๆโดยนโยบายของทรัมป์และทีมงานนี้นะฮะ
ครั
ห้าปีเนี่ยหุ้น NVIDIA มันขึ้นมา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
โอ้โห
นะครับนะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบห้า เท่าจะไม่ง่ายเลยนะครับนะนะ
ครับ
นะครับในเวลาเพียงแค่ห้าปีและล่าสุดเนี่ย NVIDIA มีมูลค่า Market Cap หรือว่ามูลค่าตลาดเท่าไหร่ครับคุณผู้ชมครับ
เท่าไหร่ครับ
สี่จุดหก ล้านล้านเหรียญสหรัฐ
ครับ ยังเป็นอันดับหนึ่งไหม
ถ้าคุณสมยศเอา NVIDIA มาจัดตั้งเป็นประเทศประเทศหนึ่งนี่นะฮะ
ได้กี่ประเทศ
จะเป็นประเทศที่มี จี ดี พี ใหญ่อันดับที่เท่าไหร่ของโลกครับ
เท่าไหร่ครับ
อันดับที่สามของโลกครับ
โอ้โห
ก็คือจะแซงหน้าทั้งญี่ปุ่นและเยอรมนีขึ้นมาทันที
ลอง ลองจากจีน
คือทุกวันนี้นะครับอันดับหนึ่งคือคือสหรัฐอเมริกาอันดับสองคือจีนใช่ไหมฮะอันดับสามก็คือเยอรมนีกับญี่ปุ่นเนี่ยผลัดกันใช่ไหมฮะนะครับ
ครับ ครับ
แต่ถ้า NVIDIA จัดตั้งประเทศเองนะประเทศ NVIDIA Country นะหรือว่า NVIDIA Nation เนี่ยนะ
ครับ
มูลค่า สี่จุดหก ล้านล้านเหรียญของมูลค่าตลาดของเขาเนี่ยจะใหญ่เป็นคิดเป็น จี ดี พี ที่ใหญ่อันดับสามของโลกคำถามก็คือ NVIDIA จะรักษา สภาวะของ การเติบโตของราคาหุ้นของตัวเองนะครับอ่าหรือว่าสภาวะของอะไรครับของการที่นะครับอ่ามี Market Cap ที่ใหญ่โตมโหฬารอย่างนี้ไปได้อย่างต่อเนื่องไหมนะ
ครับ
และ เอ ไอ เนี่ยนะครับมันจะมี shelf life ยาวนานไหมอันนี้ก็ต้องเอาไปขบคิดนะนะครับ
ครับ
เพราะในอดีตนะครับมันก็เคยเคยมีอยู่แล้วนะครับว่าว่าว่าเออเมื่อมันพังงาดขึ้นได้แล้วต่อมาก็แตกเหมือนสมัย ดอทคอม crisis นะซึ่งงานนี้ว่างๆเราจะมาค้นคว้าข้อมูลนะ ตอนนี้เราก็มีข้อมูลอยู่แล้วแหละว่างๆเราจะมาคุยกันในรูปลึกต่อไปแต่แน่ๆคือเลยครับจีนนี่ก็ให้ไอ้ K Visa เนี่ยนะครับเสริมไปกับการตั้งไอ้ Global STEM Institute ของของ UNESCO ในเซี่ยงไฮ้นี่นะฮะซึ่งเป็นศูนย์มันก็จะเป็นศูนย์กลางนานาชาติอยู่แล้วใช่ไหมครับนะ นอกจากให้คนจีนเองซึ่งนิยมเรียนสาขา STEM มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะจีนเนี่ยส่งเสริมเรื่อง อาร์ แอนด์ ดี ส่งเสริมเรื่อง Innovation เต็มที่เต็มรูปสูบใช่ไหมครับเพราะว่ามันคือ factor เดียวที่ทำให้จีนเนี่ยสามารถต่อสู้แข่งขันนะครับเผชิญหน้ายืดอกซดหมัดกับกับสหรัฐอเมริกาได้ใช่ไหมฮะนะถ้าคุณไม่ยิ่งใหญ่ด้านเทคโนโลยีเนี่ยนะครับจะใช้ตัวแปรอื่นผมว่าจะยากมากนะครับแต่ว่าเทคโนโลยีถ้าเผื่อว่ามันเริ่มพอฟัดพอเหวี่ยงกันนะฮะนะกำปั้นมันชักหนักหน่วงเท่ากันนะฮะเป็นนักมวยรุ่นเดียวกันเนี่ยไหมครับนะนะครับอ่าถ้าเผื่อนะครับ นะครับ นักมวย รุ่นเฮฟวีเวทก็ต่อสู้ด้วยกันเนี่ยมันก็จะสมน้ำสมเนื้อใช่ไหมครับนะ
ครับ
<coughs> โทษครับแล้วเป็นไงฮะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยจีนบอกว่าเนี่ย คุณมาได้เลยและข้อสำคัญคืออะไรครับ เขาใช้เรื่องของ K-Visa เนี่ยเป็นตัวแลกเปลี่ยน คนรุ่นใหม่แลกเปลี่ยน talent แลกแลกเปลี่ยนสตาร์ทอัพระหว่างจีนกับทั่วโลกครับนะก็ไม่ได้หมายความไงครับหมายความว่าไม่จำไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องเป็น one way traffic นะเหมือน เอช วัน บี ของของอเมริกาใช่ไหมฮะนะ
ครับ
ก็คือคุณสามารถเข้ามาในจีนโดย K-Visa ได้และขณะเดียวกันจีนก็จะยินดีที่จะส่งตัวนักวิทยาศาสตร์จีนเนี่ยนะฮะนะครับหรือว่าวิศวกรจีนเนี่ยไปทำงานในประเทศต่างๆซึ่งเป็น global south ด้วยกันนะหรือว่าเป็น
อืม
South South Cooperation ด้วยกันเป็นไงฮะ
ครับ
ไอ้ตัวแปรตัวนี้มันนอกจากเป็นการช่วยเสริมสร้างความก้าวหน้าของเทคโนโลยีโดยที่ไม่จำเป็นต้องไปพึ่งพาสหรัฐอเมริกามากๆเหมือนเหมือนเหมือนที่อ่าเหมือนเหมือนเช่นเช่นที่ผ่านมานะเป็นไงครับ มันก็ยังทำให้จีนเองเปิดเกมรุกสู่สากลนะยิ่งถ้าเผื่อว่าคน นะครับนักนักเรียนต่างชาติหรือว่า talent ต่างชาตินะครับสตาร์ทอัพต่างชาติไปทำงานในจีนเพิ่มมากขึ้นไปใช้เทคโนโลยีของจีนเพิ่มมากขึ้น นะครับไปใช้เทคโนโลยีของอ่าของอาลีบาบาของหัวเว่ยนะครับนะของ เจ ดี ดอท คอม นะครับของไปตู้นะครับของของเทนเซ็นอะไรทั้งหลายนี่นะฮะ
ครับ
แล้วเป็นไงครับและคนเหล่านี้ช่วงหนึ่งเขาก็ต้องกลับบ้านใช่ไหมครับนะหรือว่าไปไปทำงานที่อื่นใช่ไหมครับเขาจะคุ้นเคยกับเทคโนโลยีของจีนไงใช่ไหมฮะ
อ๋อครับ
มันก็ทำให้การพังงาดขึ้นมาของเทคโนโลยีจีนเนี่ยมันก็จะพังงาดขึ้นมาในระดับอินเตอร์เนี่ยได้มากได้ง่ายขึ้นนะครับอ่านั่นคือวิธีการอันหนึ่งนะฮะและข้อสำคัญคืออะไรครับก็คือจีนเนี่ยยินดีที่จะส่งเอานักวิทยาศาสตร์ของตัวเองนะครับนะ ในสาขาต่างๆเนี่ยไปทำงานที่นอกประเทศหรือว่าไปร่วมมือแบบแบบเป็น โอ ดี เอ ด้วยไงเป็นความช่วยเหลือระหว่างประเทศด้วยใช่ไหมครับนะ
ครับ
นะและยิ่งไปส่งไปมากเท่าไหร่มันก็ยิ่งทำให้เทคโนโลยีที่มาจากจีน ซึ่งตอนนี้มันก็เริ่มเกิดสภาวะ decoupling กับเทคโนโลยีที่มาจากค่ายสหรัฐอเมริกาเนี่ยมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ
อืม
ไม่มีทางเลี่ยงพ้นที่เทคโนโลยีของสองชาตินี้นะฮะจะต้องแยกตัวออกจากกันเพิ่มมากขึ้นนะต้องมีอะไรมี polarization เพิ่มมากขึ้นนะ
ครับ
มี divergence เพิ่มมากขึ้นนะ แทนที่จะเป็น convergence หรือว่า recoupling เหมือนในช่วงที่ผ่านมาหลายสิบปีนะครับจากนั้นเมื่อปีนี้ครับมันก็เลยยิ่งทำให้จีนเนี่ยฮะนอกจากสามารถพัฒนาเรื่องของในสาขา STEM ในประเทศนะซึ่งเป็นหัวใจเป็นเสาเสาเข็มนะเป็นฐานรากสำคัญของการพัฒนาเรื่องเรื่อง applied science ทั้งหลายนี่นะฮะคุณก็ต้องมาจากสาขา
ครับ
STEM ซึ่งมันเป็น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  basic science ก่อนใช่ไหมฮะ
เอ้นี่สอดคล้องกับที่เอ่อปูตินพูดกับพูดที่ไอ้ที่ซูชินะที่มีการเอ่อสัมมนาเลยนะเมื่อวันก่อนเนี่ยพูดยาวมาก
basic
<laughs> พูด กับว่ามันเรื่องของไอ้ไอ้โลกมันจะมีหลายขั้วแล้วก็เขาก็คิดว่ามันอเมริกาเนี่ยก็จะสูญเสียความเป็นเอ่อผู้นำตรงนี้ไปอาจารย์คิดว่ายังไงฮะสั้นๆเลย
อ๋อก็ก็ก็น่าคิดมากคือคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นจากการสูญเสียความเป็นผู้นำโลกอเมริกาไปเนี่ยไม่ใช่ชาติอื่นไปทำนะครับ
ครับ
อเมริกาทำตัวเองทั้งสิ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำของทรัมป์และทีมงานนี่นะ
อ๋อ ครับ
ไม่ใช่ชาติอื่นเลยเราไปดูนโยบายการค้าระหว่างประเทศการผูกขาด America First America Great Again ไม่แต่ถั่วเหลืองทรัมป์ประกาศว่าไงครับ make ยู เอส soybean great again ใช่ไหมครับนะตามปีนี้แล้วนะครับทุกอย่างมันจะต้อง
โอ้ครับ
localization ต้องมุ่งเน้น อเมริกาเป็นตัวหลักแล้วก็การท่ามี protectionism มีอะไรเยอะแยะมากมายไม่มีทางเลยที่อเมริกาจะรักษาความยิ่งใหญ่ของตัวเองได้ตราบใดที่ยังมีนโยบายแบบนี้อยู่ครับอเมริกามีความยิ่งใหญ่ได้ก็คือคำว่า
อืม
free free economy free free society ครับนะ
ครับตรงนี้น่าคิดนะฮะก็สอดคล้องกับที่ปูตินพูดเลยเนี่ยจากที่อาจารย์วิเคราะห์เนี่ยนะครับก็คิดว่าตรงนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่อเมริกา ต้องขบคิดแล้วก็คือรัฐบาลชุดต่อไปนะที่ไม่ใช่เดโมแครตเอ้ยไม่ใช่ริพับลิกันเนี่ยก็ต้องต้องนั่นนะฮะก็เป็นเรื่องที่ท้าทายมากนะคิดว่าเป็นเรื่องใหญ่ครับอาจารย์หมดเวลาพอดีครับอาจารย์ครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับดีครับ